ล่นให้ดีเลยวันเนี้ย
เออเล่นให้ดีเล่นให้ตูมไปเลย
นะ
เทวัน อยากจะได้อะไรขอมา เว้นไว้แต่ดาวกับเดือนที่เรายกให้ไม่ได้ รีบขอมาโดยมีธุระต้องไปทำ
ขอเดชะพะยะค่ะ โอ้โหจักรพรรดิไตรภพวันนี้ ดูอ่อนเพลียเลยนะพะยะค่ะแต่ว่า
ไม่เป็นไร
ถ้างั้นกระหม่อมฉันจะรีบขอเลยก็แล้วกัน
ขอมา
เราจะได้ไปบรรทมต่อ
เอออยากได้อะไรล่ะ
เออกระหม่อมฉันน่ะคิดได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่า ใจก็กล้ากลัวกลัวกลัวว่าองค์จักรพรรดิไตรภพ จะไม่ประทานให้เหรอพะยะค่ะ
เทวัน กษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำอยากได้อะไรให้ขอแล้วข้าจะยกให้เว้นไว้แต่ดาวกับเดือนเท่านั้นที่ข้าหาให้ไม่ได้อยากจะได้อะไรก็ขอมาข้ามีธุระต้องไปทำ
พูดไปเลย
ขอเลยจะได้ไม่เสียเที่ยว
เออ
เออกูบนไว้แล้วมึงไม่ต้องกลัวหรอก
ถ้าหากว่าองค์จักรพรรดิองค์จักรพรรดิไตรภพตรัสแบบนี้กระหม่อมฉันก็จะขอเลยก็แล้วกัน
มาเลย เออขอมาเลยอยากได้อะไรล่ะว่ามา
กระหม่อมฉันขุนทัพเทวัน
เออ
จะทูลขอ
ขออะไรวะเทวันฮะ
องค์หญิงสุนันทินีเป็นคู่แต่งงานพะยะค่ะ
ทำไมเงียบ
เฮ้ย
หายสายหลุดไปแล้ว
ยังไงเนี่ย
เจ้ามึงรับบนเป้าเนี่ยกูบนไว้แล้วมึงบนกระแทกเลย
เออ เจ้าพ่อไหนเอาดีๆ
สาธุเจ้าพ่อวัดนั้นเจ้าแม่วัดนี้ ถ้าเจ้าเขายกสุนันนีให้เทวันได้เดี๋ยวจะถวายไอ้นั่นไอ้นี่ เอาดวงแก้วไปคืนไป
เออ เขาไม่พับป้ายไปแล้วเหรอ
พับทำไมยังมีแต่ลิเกวัยรุ่น ดวงแก้วปนัดดารับเชิญพรเทพพรพยนต์มึงดูนะคณะเนี้ย ยิ่งกว่าอายุไดโนเสาร์อีกนะเว้ย
ไม่ถึงพัน
มึงเชื่อกูเถอะ
แค่แปดร้อยกว่ากว่า
โอ้โหอายุราวกับกรุงศรีเลยเหรอ
ก็พูดไป
เออหา
แน่นอนปะเนี่ยเจ้าอ่ะ
กูบนไปแล้วมึงเชื่อกูเถอะ ขอแค่ดวงแก้วเล่นไหวเท่านั้นแหละ
เจ้าเงียบไปแล้วเนี่ยใจคอไม่ดีเลยอะ
ลองกระทุ้งสิเพื่อนลองถามอีกที
เออเทวัน เจ้าขออะไรกับข้านะ
กระหม่อมฉัน ทูลขอองค์หญิงสุนันทินี เป็นคู่แต่งงานพะยะค่ะ
สุนันทินี ข้าไม่เข้าใจเทวัน สิ่งอื่นหมื่นแสนมีตั้งมากมาย แก้วแหวนเงินทองก็มี ทำไมไม่ขอ ทำไมต้องขอสุนันทินีด้วย
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้พะยะค่ะ ระหว่างทาง ที่กระหม่อมฉันขุนทัพเทวัน และองค์หญิงสุนันทินี เดินทางเข้าสู่แผ่นดินรัตนชายา และทั้งสองคน ได้มีโอกาสพูดคุยและใกล้ชิดกัน ถึงแม้ว่า มันจะเป็นเวลาอันสั้นก็ตาม แต่ด้วยความใกล้ชิด จึงกลายเป็นความรัก เราทั้งสองคนรักกันมากเลยนะพะยะค่ะแล้วก็ได้สัญญารักกันเอาไว้ด้วย ถ้าหากว่า องค์จักรพรรดิไตรภพไม่เชื่อ ก็ลองถามในเทเวศกับเทเทยังดูก็ได้พะยะค่ะ
จริงพระเจ้าค่ะพบรักกันตอนที่ไปรับเครื่องราชบรรณาการเขารักกันเขาชอบกันจูจีดูดีกันมาตลอด
ใช่ เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
งิงงงงิงกัน
เฮ้ย พอแล้วอาย
เขาตัวเองเขาตัวเองตลอด
เฮ้ยไม่เอา
ที่สัญญากันไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
เฮ้ย
เจ้ารักกันมาก่อนอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย ใช่แล้วพี่ค่ะ
เจ้าขอข้า
อายเจ้าเหมือนกันนะ
แล้วถ้าข้าจะขอเจ้าบ้าง เจ้าจะให้ข้าได้ไหม
องค์จักรพรรดิไตรภพ จะขออะไรเดี๋ยวพระยาค่ะแม้แต่ชีวิตของกระหม่อมฉันขุนทัพเทวัน ก็ทูลถวายให้กับองค์เหนือหัวจักรพรรดิไตรภพได้พระยาค่ะ
ข้าอยากจะขอสัญญาสักสามข้อ ข้อที่หนึ่ง ให้แล้ว ห้ามคืน
ไม่แล้วห้ามคืนโอ้โห
จะคืนทำไม
อุตส่าห์อดหลับอดนอนมาขอ
เออ
และมาแต่เช้าเลย
นะ
นี่ปกติไม่ใช่คนตื่นเช้านะเนี่ย
เออ
เป็นคนนอนเช้า
นอนเช้าตลอด
นอนมันก็ได้ รับไปเลย
ให้แล้วห้ามคืน
เราไม่คืนอยู่แล้ว
ถ้าให้นะโอ้โห รักไปนี่จนตายเข้าใจไหม ไม่คืนอยู่แล้วใครจะคืนอ่ะ
รับปากไป
กระหม่อมฉันตกลงในข้อที่หนึ่งพี่ยะค่ะ
ข้อที่สอง รู้แล้วอย่าบอกใคร
เขาไม่ได้หมายถึงมึง
หมายถึงใครอ่ะ
เขาหมายถึงคนดูรู้แล้วอย่าบอกใครว่าแม่คนนี้นั่งหลับ หวานปลุกที เนี่ยรู้ใช่ปะ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
ผมไม่ได้หลับไม่ได้หลับพักสายตา
นั่งรับทรัพย์
เรื่องแบบนี้ไม่ต้องบอกกันแล้ว
ไม่ต้องบอก
เนี่ยเขาได้ยินกันทั่วลานวัดแล้ว
อืมเดี๋ยวแม่เขาก็ตื่นอะไรไม่ใช่ เดี๋ยวคนเขาก็รู้กันเองรับไปเลย
ก็บอกฉันตกลงในข้อที่สองพี่ยะค่ะ
ข้อที่สาม ไม่มีรับสั่ง ไม่ต้องมาขึ้นเฝ้า
มึงคิดยังไงกูไม่รู้นะ
อันนี้ชอบเลย
แต่ถ้าเป็นกูนะไม่เรียกไม่ขานไม่ต้องขึ้นเฝ้ากูสบายเลย
ทำไมอ่ะ
กูจะไม่มาขึ้นเฝ้ากูจะนั่งเฝ้าแม่คนนี้ทั้งวัน
เฮ้ย
ไปเฝ้าเขาทำไมเรา
เออเป็นลูกหลานเขาไง
เออหลับกูจะเรียกเนี่ยไม่ใช่เดี๋ยวตื่นมาอ้าวลิเกคณะนี้ออกแขกแล้วเลิกเลย
มีที่ไหนเราเออ
เออเดี๋ยวเขาหาว่าเราเล่นไวกว่าพรเทพ
ดีเหมือนกันนะ
เออ
ไม่มีรับสั่งไม่ต้องมาเข้าเฝ้า เออจะได้นั่งเฝ้าแม่เขาหลับด้วย
ไม่ใช่มึงก็ไปเฝ้าเมียมึงที่
เออ ก็บอกฉันตกลงทั้งสามข้อเลยพี่ยะค่ะ
ถ้าเจ้าตกลง เราจักรพรรดิไตรภพ ก็ตกลงยกสุนินีให้เป็นคู่แต่งงานของเจ้าเทวัน
ชัยโย
โอ้โห
เพื่อน
สุดยอด
ขอบใจมากขอบใจมาก
ได้เรื่องได้เรื่องไอ้คนได้เรื่องเว้ย
ได้แต่งงานแล้ว
ขอบใจมากขอบใจ
ขอบใจนะเพื่อนนะ สุนทรี
เป็นไรเนี่ยแซม แซมร้องไห้ทำไม
เครียดอะเซ่
เฮ้ย จะเครียดทำไมได้แต่งงานกับสุนันทินีแล้วเพื่อน
ถึงได้แต่งกูไม่มีตังค์แก้บนนะ
แล้วไปบนอะไรนะ
ศรรามสองคืน
แล้วก็มีเรื่องรองอีกนะน่ะ
มีดวงแก้วพรเทพพรพยนต์
เอา
หาลิเกยังไม่พอต้องจ้างรถโรงพยาบาลด้วยนะ
เฮ้ยเขายังแข็งแรงดีทุกคนนะ
เดี๋ยวกูกู้ก่อนแล้วกันไปแก้บน
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิ ให้ชัวร์ก่อนให้ได้แต่งงานก่อน
เออเออ
เออทำดีๆ
เออ
เดี๋ยวเจ้าเขารู้ว่ามึงไม่มีตังค์
บนเรื่อยเปื่อยพี่เสมเนี่ย
เดี๋ยวเจ้าพ่อเขาไอ้นี่หรอกขอคืน เอ่อขอเดชะพระยะค่ะ องค์จักรพรรดิไตรภพ ในเมื่อพระองค์ประทานองค์หญิงสุนันทินีให้เป็นคู่แต่งงานกับกระหม่อมฉันขุนทัพเทวันแล้ว กระหม่อมฉันอยากจะขอทูลเชิญ องค์จักรพรรดิไตรภพ เสด็จไปเป็นประธานในพิธีแต่งงานของกระหม่อมฉันได้หรือเปล่าพระยะค่ะ
เทวัน
พระยะค่ะได้หรือเปล่าพระยะค่ะ
เจ้าก็รู้ไม่ใช่เหรอ สงครามเพิ่งหยุดลง เรามีภาระหน้าที่ต้องทำอีกมากมาย คงจะไปงานเจ้าไม่ได้หรอก แต่ว่า เราจะร่างเป็นการ์ดอวยพรไปให้กับเจ้า เอาไว้ไปเปิดอ่าน ในวันงานของเจ้า ไปนำการ์ดมา
ร่าง เฮ้ยโอ้ยไปเร็วไปนำสารมาร่างสารอวยพร เสียดายว่ะเพื่อน
ทำไม
องค์จักรพรรดิไตรภพก็ต้องออกว่าขาการเมือง
ทางคณะว่าแทนกันได้
ทางคณะใช้แต่กู
แต่ก็ยังดี ในร่างสารอวยพร นะก็เหมือนตัวแทนพระองค์ใช่ไหม เข้าใจมากเลย
อือฮึ
ไปคืนเดียวก่อนก็ได้ แล้วปีหน้าค่อยไปเล่นอีกคืนนึง
ศรรามลดให้กูห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ได้ได้เดี๋ยวไล่เอเบลมันออกเลย
หาคณะอื่นก็ได้มั้ง
เสียดายจังเลยเจ้าไม่ว่างไปเลย
ธุระเยอะ
รักษาไว้พรด้วยรักษาไว้พร
ดีใจด้วยดีใจ
เทวัน
พะยะค่ะ
สุนันทินีเนี่ย เขาคงรอเจ้าอยู่ที่ตำหนักน้ำสารของเรารับไป
ตำหนักน้ำ
รีบไป ขอให้เจ้าทั้งสองคน แต่งงานกันอย่างมีความสุขนะ
เป็นพระมหากรุณาล้นเกล้าล้นกระหม่อมพะยะค่ะถ้าไม่มีอะไรแล้วกระหม่อมฉัน กราบทูลลานะพะยะค่ะ
ไป
ทูลลาทั้งหมดเลยพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
ดีใจด้วย
เฮ้ย
ได้
ร่างสารอวยพร
เปิดเลยเปิดเลยกูอ่านด้วย
ไม่ได้
มาแล้วเปิดตรงพิธีนู่น
เจ้าเขาให้ไปอ่านพร้อมกับสุนันทินีที่ตำหนักน้ำ
เออ
รู้กันแค่สองคน
เออ
เดี๋ยวค่อยมาอ่านให้ฟังพร้อมกันอีกทีนึง
แยกกันเลยแจกตำแหน่งเลยมึงไปหาโต๊ะจีนเดี๋ยวกูไปนิมนต์พระ
เออแต่ว่าบอกเขาเลยนะว่า พิมพ์การ์ดไม่ทันนะเขาเรียกว่าแต่งแบบสายฟ้าแลบ
เออ สายฟ้าแลบ
ยังไงเจอมาได้เลยมีโต๊ะจีนให้แน่นอน
นี่นี่กูนิมนต์พระไปแล้วรู้จักกันสนิทกัน
จริงเหรอ
เออ
หลวงพ่ออะไรอ่ะ
หลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อแย้ม
เฮ้ยแย้มไหนนะ
วัดไร่ขาเนี่ยแถวนี้
เฮ้ยเพราะเขาว่าเขาสึกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่สึกเขากลับมาบวชแล้วเชื่อกู
<laughs> ฝากด้วยนะเพื่อนนะฝากด้วย สุนันทินี สุนันทินี
ถึงกับต้องหลั่งน้ำตา เมื่อเห็นเทวันเดินจากไป
รักแล้วไม่ลืม ไม่ลืมหรอกนะแม่คุณ ผล บุญ หนุนให้ ได้ใกล้ นวลน้อง ห่าง ไป พอกำแพงป้อง ที่ห่างไกลน้องหมดหวังบุญสร้างไม่ถึง น้องรักสั้น ไป คนไกลเขาคว้าไปครอง หวัง ปองมองภาพให้ซาบซึ้ง เจอ กัน ที่พันอำอึง อดีตยังตึง ดับลงปลง อนิจจัง ใช่ แล้ว พี่เป็นผู้แพ้ ได้ แต่แล แล ด้วยใจสิ้นหวัง โศกที่เรา ให้เขาสุขีจีรัง กี่เดือนกี่ปี รักพี่ ไม่รู้เลือนลาง หลีกลบ ริมทางให้นางสวยสวรรค์ รักแล้วไม่ลืม ไม่ลืมหรอกนะ คนดี ร้อยปี ชาติใหม่ไม่ลืมจอมขวัญ ห่างไกลไม่ต้องไว้วัน ถึงตัวไกลกัน แต่ไม่มีวัน หายลืม ข้ารักเจ้า
สร้างความเสียใจให้กับ พระองค์ท่านต้องสูญเสียผู้หญิงที่รัก ต้องทำตามสัญญา ถึงแม้ว่าพระองค์จะได้เสียกับสุนันทินีแล้ว